ความเจริญในธรรมจะมีแต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพจะนำ วานรินทชาดกมาเผยแผ่ให้โยมได้ รับฟัง เรื่องนี้ก็มีอยู่ว่าขณะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ เชตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถี พระองค์ก็ปรารภ ถึงว่า พระเทวทัตนั้น พยายามที่จะปลงพระชนพระองค์เอง มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว โดยในอดีต ก็มีเรื่อง ที่มาเทศให้ ที่ประชุมพุทธบริษัทได้ รับรู้รับฟัง พระองค์จึง สาธกอดีตนิทาน มาให้ พุทธบริษัทฟังว่า ในอดีตนั้นมี พญาวานรอยู่ตัวหนึ่ง มีพละกำลังมาก หากินอยู่ในป่า แต่การหากินอยู่ในป่าของพญาวานรนั้น ก็จะ ไปกินผลไม้ที่ เกาะกลางแม่น้ำ แต่การที่จะไปเกาะกลางแม่น้ำ ที่มีผลไม้อุดมสมบูรณ์ มีผลไม้มากมายให้กิน พญาวานรจะกระโดด ไปที่ โขดหินก่อน และจากโขดหินจึงกระโดดไปที่ เกาะกลางแม่น้ำ ตอนเย็นก็เช่นกัน เมื่อ หาผลไม้กินจนอิ่มแล้ว ตอนเย็นก็ กลับมาที่ฝั่ง แล้วก็กระโดดจากฝั่งไปที่เกาะ ที่มีหิน กลางแม่น้ำ และกระโดดจาก เกาะหินกลางแม่น้ำไปขึ้นฝั่ง แล้วก็ไปหลับไปนอนทำอย่างนี้ทุกวัน วันหนึ่ง ก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นว่า มีจระเข้สองตัวผัวเมีย จระเข้ ตัวเมียก็บอกสามีว่าฉันน่ะแพ้ท้อง อยากจะกินหัวใจลิง เห็นลิงตัวนี้เดินกระโดดข้ามไปข้ามมาอยู่ทุกวี่ทุกวันอยากจะกินหัวใจลิงตัวนี้ จระเข้ผู้ผัวก็บอกว่าเอาไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะจัดการให้ ว่าแล้วจระเข้ก็ไป ขึ้นอยู่บนเกาะ หิน แล้วก็นอนหมอบอยู่ ทำทีทำท่าเป็นหินไปด้วย พญาวานรเมื่อ กินผลไม้จนอิ่มแล้วกลับมาในตอนเย็น ก็แปลกใจว่า เอ๊ะวันนี้ทำไม ก้อนหินทำไมถึงสูง ทั้งๆที่ระดับน้ำก็ยังเหมือนเดิม น่าจะมีจระเข้ มานอนหมอบอยู่ ก็จึงออกอุบายแล้วก็ พูดขึ้นว่า ก้อนหินเอ้ย ก้อนหิน ก้อนหิน เรียกไปอย่างนี้ แล้วก็พูดปรารภต่อไปว่า ทำไมก้อนหินทุกวันทุกวัน ท่านก็ ร้องรับเราวันนี้ทำไมถึงเงียบ ฝ่ายจระเข้ ก็นึกว่า ทุกวันทุกวันก้อนหินคงจะ ร้องรับละมัง ก็เลยบอกไปว่า วันนี้ เรามาอยู่ตรงนี้เอง เจ้าลิงก็รู้ทันทีว่า นี่เป็นจระเข้ ก็ถามจระเข้ไปว่า ท่านมาหมอบอยู่ที่นี่ทำไม จระเข้ก็บอกว่า เราอยากจะได้หัวใจท่าน พญาลิงผู้มีปัญญาก็บอกว่าเอาอย่างนั้นไม่เป็นไร ท่านอ้าปากไว้ก็แล้วกัน เราก็จะโดดเข้าปากท่าน จระเข้เมื่อได้ฟังอย่างนั้นก็อ้าปาก โดยลืมไปว่าธรรมชาติของตนเองนั้นเมื่ออ้าปากแล้วตาหลับ ฝ่ายพญาลิง เมื่อ จระเข้อ้าปากก็กระโดดจากฝั่งหนึ่งไปที่เกาะหินเหยียบหัวจระเข้ แล้วก็กระโดดขึ้นไปอีกฝั่งอย่างรวดเร็ว พอจระเข้ รู้อย่างนั้นว่าลิงกระโดดผ่านไปแล้ว ก็จึงลืมตาขึ้น แล้วก็พูด เป็น คาถาว่า สัจจะความจริงหนึ่ง ความฝึกหัดจิตหนึ่ง ทิฏฐิปัญญาหนึ่ง จาค่าการเสียสละหนึ่ง มีอยู่ในหัวใจ ของผู้ใดผู้นั้นย่อมข้ามศัตรูไปได้ ชาติสุดท้าย จระเข้ตัวผู้ มาเกิดเป็นพระเทวทัต จระเข้ตัวเมียชาติสุดท้าย มาเกิดเป็นนาง กินจะมานาวิกา พญาวานรชาติสุดท้าย มาเกิดเป็น พระพุทธเจ้า ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย คุณธรรมสี่อย่าง ที่พญาลิงมีเอาไว้สร้างบารมี ในชาตินั้นนั่นก็คือ ความจริง ความฝึกจิตใจ ความมีปัญญา และการเสียสละ ที่พญาลิงมี จึงได้รอดชีวิต จากจระเข้มาได้นั่นเอง อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยม สาธุชนได้รับรู้รับฟังเจริญพร